ในคลิปนี้ผมต้องสุ่มผลปีศาจใน Blox Fruits ให้ได้มูลค่าของผลรวมกันมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้าน ที่บอกได้เลยว่าคลิปนี้จะมีเซอร์ไพรส์คนดูแน่นอน ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าถ้าเริ่มแรกมาไม่ชักช้ารีรอผมเริ่มต้นสุ่มผลปีศาจเลยทันที และภาวนาใจเล็กๆน้อยๆผลแรกขอดีๆเถอะแต่หัวข้าวนี่ผมไม่รู้ว่าไม่ได้เสียงผมหรืออะไรอยู่ดีก็ส่งผลนกมาให้ผมเฉยแหมเปิดไม่ดีนะกู เก็บไม่ได้งั้นเอาทิ้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน และผลนี้มีราคา สามแสนครับ แต่ก็เปลี่ยนใจทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่าเพื่อจะได้เรียงชั้นผลปีศาจสวยๆ ไปกันต่อ แต่แน่นอนเราคงคงไม่รอสองชั่วโมงแล้วก็สุ่มผลใหม่แน่ๆผมจะเอารหัสของผมมาสุ่มอีกรหัสผมว่าหลายๆคนในคลิปนี้ก็น่าจำกันได้ครับ รหัสนี้มาจากคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits โหมด hardcore ขอขายของนิดนึงก็ไปย้อนดูกันได้ครับสนุกไม่แพ้ซีรีส์ไหนๆแค่เมื่อกี้ผลแรกคงไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะดวงไม่ดีตลอดเราคลิปหรอกใช่ไหมเออผมว่าก็อาจจะใช่แล้วครับเพราะแสงนี้มีมูลค่าหกแสนห้าหมื่นอู้ก็ได้อยู่ใช่ครับแล้วนั่นคือรหัสทั้งหมดที่ผมมีแต่ผมจะทำยังไงต่อล่ะสุ่มได้มูลค่ายังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำใช่แต่ตอนนี้ผมก็คิดแผนดีๆได้ซึ่งผมจะเอารหัสจากร้าน MIUMA SHOP ร้านขายไก่ตันที่ดีที่สุดในโลกอ่าผมหมายถึงโลกที่มีผมคนเดียวนะซึ่งถ้าผมเอารหัสไหนมาสุ่มมาได้ผลปีศาจดีๆผมก็จะเก็บไว้ให้ในรหัสนั้นเลยแล้วก็ไม่รู้กันเองครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีซื้อรหัสผมไปลิงก์ใต้ล่างคลิปเผื่อคุณสนใจ แล้วก็เฮ้ยเมื่อกระบอกมาออกก็ต้องตกใจว่ารหัสนี้มันมีผลพาอยู่ด้วยเพราะว่ารหัสนี้มาจากแพ็กไก่ตันผลพาบวกหมัดก๊อตครับเฮ้ยที่มันจะคุ้มเกินไปหรือเปล่าเนี่ยกินผลพามาอยู่แล้วยังมีผลพาในกระเป๋าอีกซึ่งมันก็ได้ผมเราคิดในใจเล็กๆน้อยๆแล้วนะว่าที่ผมขายเอาสังคมหรืออะไรฟะและผลที่ได้รอบนี้ก็คือผลน้ำแข็งครับซึ่งผมจะเอาผลปีศาจที่สุ่มได้เก็บไว้ให้ในกระเป๋าอย่างนี้เลยไปกันต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะรหัสนี้คนคิสเน่เหรออ้าวไม่ใช่ครับอันนี้ผลสายฟ้านี่หว่าแหมเราก็ดูเห็นเห็นหน้าตาคล้ายๆกันหมอกจางๆและควันเกลือครับไปกันต่อและทุกครั้งผมก็ยังภาวนาเหมือนเดิมว่าอยากได้ผลดีๆที่ไม่ใช่แบบนี้เอาล่ะว่าจะถึงยี่สิบสี่ล้านผมวันไหนเนี่ยหรือว่าคุณจะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เป็นผมจะสุ่มผลจนกว่าจะได้ผลราคาหนึ่งล้านแล้วคลิปนี้จึงจะจบด้วยดวงของผมผมเดาว่าคลิปนี้รอไปถึงชั่วโมงกว่าแน่ๆแล้วตอนนั้นผมก็เริ่มสุ่มผลต่อเรื่อยๆครับถ้าผลที่ผมได้ก็คือผลสปริงผลสปริงผล rocket ผล spin ถามจริงดวงคนเรามันจะอะไรขนาดนั้นฟ้าผลบาเลียครับอันนี้ราคาแปดแสนอู้ราคาสูงจนไม่น่าเชื่อเลยแฮะแล้วก็ถัดมายังไม่ใช่ชาลีรอซึ่งก็เปิดรหัสนี้มาผมก็ต้องตกใจว่าเฮ้ยมีคนไดโนเสาร์ด้วยเหรอแถมในตัวนั้นมีผลพิษแล้วก็ยังมีผลโมจิอีกว้าวรหัสนี้ของเกิดดีบอกพลอยไว้นิดรหัสนี้มาจากไก่ตันสมอเรือจึงบอกเลยครับว่าคุ้มเกินและผลไดโนเสาร์ไม่พอยังได้ผลโมจิในกระเป๋าอีกส่วนผลปีศาจที่สุ่มได้นั่นก็ต้องขออภัยคนที่ได้ไปด้วยเพราะว่าได้ผลแสงแต่มันเก็บไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมจะ drop ไปตรงนี้ก็แล้วกันเพื่อมีไอดีไหนเก็บได้แล้วผมจะให้ไอดีนั้นก็แล้วกันเนอะถัดมาต่อด้วยผลปีศาจของพลเอกกี่คนผลน้ำแข็งเก็บใส่กระเป๋าใครที่ได้รหัสนี้ไปก็ยินดีด้วยครับแล้วก็อันนี้ผลบอม ก็ดอกไว้ตรงนี้ลงๆกันไว้เนอะดูซิเก็บผลแสงได้เปล่าอ้าวเก็บไม่ได้อีกผลต่อไปไม่ใช่ชาลีลอมมับเขาให้ หุยผลความมืดเหรอโอ้โหโมเดลใหม่สวยเกินโอ้โคน่ากลัวยืดยืดยืดด้วยผลนี้ราคาอยู่ที่ห้าแสนครับนี่ผลแสงคู่ผลความมืดผมถามตรงๆเลยนะวันนี้มันจะได้ไหมเนี่ยผลราคาเกินล้านอ่ะไปไปไปกองลงกันตรงนู้นเลยเพราะว่าผมคงไม่ครบยี่สิบสี่ล้านภายในเร็วๆนี้แน่ๆถ้าไม่เห็นเอามือสองมือชาติไหนมาถึงยี่สิบสี่ล้านฟะเฮ้ยได้อยู่อันนี้เกินล้านหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเก้าแสนหกครับเฮ้ยไอ้นี่มีทำเลโกคูด้วยผมไม่ได้ในความหายากหรือความโหดของมันนะครับแค่อึ้งว่าเราไม่ค่อยได้เห็นไอ้ดาวเวนนี่บ่อยเฉยๆนี่ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ยผลหนามครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนแล้วมีผลยึกยือยึกยือยึกนี่ก็ขอเอาแถมให้ในกระเป๋าไปเลยแล้วกันรับไปไปต่อแล้วก็แน่นอนผมก็ยังคงดำเนินการสุ่มผลปีศาจต่อไปเรื่อยๆแบบยาวๆซึ่งมันก็มีผลที่ได้ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปะปนกันไปซึ่งถึงจะบอกก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่หลังๆมันก็ชักจะไม่ดีเยอะเกินแล้วนะแล้วผมก็เคยไปเห็นคนคนหนึ่งเขาทำไว้เขาบอกว่าถ้าเอาผลช้างกระโดดข้ามตึกนี้ได้สามรอบนั้นจะเป็นการล้างดวงหลายในใจผมตอนนั้นที่คิดว่ามันจะข้ามพ้นเลยแต่กดโดดไปโดดมามันพ้นเฉยหนึ่งสองสามซึ่งผมว่าสามไม่น่าพอดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่งั้นสี่ห้าไปเลยโอเคมาโอ้ดูเหมือนสูตรที่ว่าไว้จะเป็นจริงเพราะผลที่ได้มาก็ราคาดียูอ่าเห็นภาพนี้สะเทือนจิตใจจริงครับคือไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรืออะไรผมได้เห็นผลปีศาจพวกนี้หันหน้าเข้าหากันแล้วก็กระโดดย่องย่องเล่นกันแล้วผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่านี่กองผลปีศาจเราไม่ต้องการนี่หว่าคือจะให้พูดง่ายๆก็คือน้องๆถูกเราทิ้งนั่นแหละแต่คุณดูดิผลปีศาจพวกนี้ทำหน้าทำตาสดใสไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะซึ่งไอ้ผมที่เป็นคนขี้สงสารเห็นแล้วมันก็อดสงสารไม่ได้จริงครับแต่ทำไงได้ถ้าจะพาไปด้วยกระเป๋าเราก็ไม่มีเก็บแต่อย่างไรก็ตามชีวิตเราต่อให้เศร้าแค่ไหนก็ต้องเดินหน้าต่อผลบาเรียแล้วก็ตามต่อด้วยผลสโมกผลทรายครับต่อให้ได้ใหม่ตอนนั้นผมคิดว่าราคาผลทรายคงแพงแน่ๆแต่เมื่อเห็นราคาจริงๆครับต้องช็อกเพราะมันแค่สี่แสนสองเองเฮ้ยให้ผมนึกว่ามันจะแพงกว่านี้อ่ะทำไมบาเรียแพงกว่าฟะแต่ต่อมาไม่ช้าไม่นานตามต่อด้วยผลน้ำแข็งในผมขอดูหน่อยซิว่าผลปีศาจเกมนี่ราคาหนึ่งล้านคือเนี่ยมีผลอะไรบ้างฟะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผลไฟผมนี่อยู่ราคาใกล้ๆผลน้ำเลยเหรอผมว่าเลยไม่ใช่แล้วมันจะราคายังไงของมันฟะเก็บครับก็นั่นแหละครับถือว่าเป็นโชคดีสำหรับคนที่ซื้อรหัสต่างๆที่ผมสุ่มแต่ละผลได้ไปก็แล้วกันเนอะก็บางผลดีบางผลไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยครับนะคิดในแง่ดีบางทีก็กินแก้เบื่อผลปีศาจไงและตัดมาในไม่นานอยู่ดีผลปีศาจในเซิร์ฟก็เกิดเฉยผมจึงเริ่มออกตามหาทันทีซึ่งดูจากระยะทางแล้ววิ่งไปทางนี้ระยะทางมันลดผมเดาว่าจะเป็นเอ่อเกาะนักล่ากลางทะเลเหรอมั้งอ้าวไม่ใช่เว้ยเอ๊ไปทางนี้แล้วระยะทางมันลดอ่ะก็ภาษากลางทะเลเหรอซึ่งมันลดก็จริงแต่มันลดมาแค่นิดเดียวแล้วพอดูอีกทีก็ชัดแล้วล่ะก็ให้ได้แน่ๆแล้วก็ใช่จริงๆด้วยพอวิ่งวนตามรอบเกาะหาผลปีศาจจนในสุดก็เจอผลเพชรครับอันนี้ก็ถือว่านับก่อนแล้วกันเนอะบวกเพิ่มมาอีกหกแสนและเรื่องน่าเศร้าก็ได้เกิดขึ้นอยู่ดีๆผมก็หลุดเซิร์ฟลาก่อนนะเดี๋ยวแก๊งผลเกลือแล้วเปิดมาได้เซิร์ฟใหม่ด้วยผลสปริง อ้าวดูแล้วสงสัยไอ้หนูหนูพวกนี้อยากจะอยู่ตรงนี้จริงๆนั่นแหละขนาดรีเซอร์ไปแล้วยังกลับมาหาเราอีกแล้วก็ผลเพชรอีกผลมาอยู่เป็นเพื่อนผลสปริงและตอนนี้เราก็ดำเนินการการสุ่มผลมูลค่ารวมกันได้สิบล้านแล้วไปกันต่อยังไม่ช้าช้ารีรอแต่เดี๋ยวนะรหัสนี้ได้มาคู่กับผลโมจิเลยเหรอถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องตกใจขนาดนั้นเพราะรหัสนี้เอามาจากแพ็คที่ราคาสามสิบเก้าบาทเองเนี่ยสิไก่ตัน สามถึงหก หมัดที่ขายในราคาเพียงสามสิบเก้าบาทแต่ได้หมัดก้อนกับผลโมจิเลยเหรอโอ้โหทำเอาสักคนขายตกใจเลยแฮะซูนได้ผลหิมะครับโอ้ได้แล้วได้แล้วผลราคาเกินล้านผลราคาผลนี้อยู่ที่สองล้านสี่แสนโอ้เก็บใส่กระเป๋าเลยใครซื้อรหัสนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มจัดๆโอ้โหมีเคียวด้วยเว้ยเมื่อกี้ลองกันดีราคาถูกแล้วไอ้ผมด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็เลยอยากลองแพ็คราคาแพงดูบ้างซึ่งต้องนี่เลยไก่ตันโพจิงจอมกับแวมไพร์บาบราบาดูนี่นั่นถ้าเราไม่รู้คือราคาแบบเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเลยถ้าตอนนี้มีอยู่แค่รหัสเดียวเลยครับซึ่งในฐานะเจ้าของร้านจึงต้องขอเอามาลองเล่นดูกันหน่อยว่ารหัสที่แพงที่สุดในร้านตัวเองนี่มันจะขนาดไหนฟะเข้ามาอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือมัดแวมไพร์บนในกระเป๋าก็มีผลคิดสุนนี่แหมก็ตามที่เขาโมไว้นั่นแหละครับแค่ว่านั้นยังไงพอยังไงเผาเงือกตื่นวีสี่อีกโอ้ก็ถือว่าสมราคาอยู่เอาจริงดีพีดีนี่หกกว่ารหัสผมตอนนี้อีกนะผลได้ราคาหนึ่งล้านห้าแสนเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเพราะว่าดวงเริ่มมาแล้วล่ะแต่น่าเสียดายที่เก็บใส่กระเป๋าไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันถ้าก็แม้ไหนก็ไหนแล้วเป็นรหัสที่แพงสุดในร้านเราจะไม่แถมคงแถมของอะไรให้เลยได้ไงใช่ครับผมจึงเสกตัวละครลับออกมาก็คือไอดีหลักของผมเฮ้ให้อะไรดีวะเราก็ไม่ได้ผลโหดซะด้วยไง ซึ่งผมใช้เวลาคิดอยู่นะจนในสุดก็สรุปได้ว่าให้ผลโมจิก็แล้วกันดูจากในยูทูบอีกตามเคยเขาบอกว่าโลกสองมันจะได้ของดีจึงย้ายมาสู่โลกสองดีกว่าพอไฟฟ้าสองล้านหนึ่งแสนแปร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 นตอนนี้คุณจะได้เห็นผลแมมมอสอยู่สักพักใหญ่ๆเลยและพอผมไปหยิบแพ็ครหัสผลแมมมอสมาผลสปินแล้วเราจะดูมาใน YouTube ตามเคยใน YouTube เขาบอกว่าถ้าผมกระโดดจากตรงนี้แล้วมาไปเข้าในร่องพอดีผมจะได้ผลปีศาจราคาเกินล้านเอาไม่ถึงอุตส่าห์เลงแล้วนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเชื่อไม่ได้หรอกมันไม่ได้เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ดวงทั้งนั้นเออเพราะผมต้องเชื่อบ้างแล้วล่ะผลสปริงมาเท่งใส่เลยเนี่ยครั้งนี้ผมมาใช้สูตรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรผลระเบิดจะได้บ้างไหมผลดีๆกับเขาอะแบบคิสเนแมมมอสอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาระเบิดไปกินไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผลแมมมอสโอ้โห ครั้งแรกของผมเลยนะครับที่เคยสุ่มผลแมมมอสได้อะเชื่อได้แล้วว่าโลกสองสุ่มแล้วโชคมันดีจริงผลแมมมอสมีราคาอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนครับอุ้ยรหัสนี้ผลพาด้วยครับถ้าจะผิดเนี่ยจะเป็นไกตันหมัดแวมไพร์แต่ในโลกสองนะผมแมมมอสไปแล้วดวงก็จะหมดแล้วแหละกลับมาโลกสามดีกว่าผลเลิฟหรอก็ได้อยู่คนนี้ไม่เคยได้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนโอ้โหหลังๆเริ่มได้ผลราคาหนึ่งล้านขึ้นแล้วครับและหลังๆผมได้ผลราคาเกินล้านไวทำไมตอนนี้เราเดินการมาถึงยี่สิบล้านโดยไว เร็วกว่าที่คิดแฮะและถัดไปไม่ใช่ชาลีรอตอนนี้เราใกล้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วครับถ้าไปที่รหัสนี้ก็พบกับว่าโอ้มีผลทีเล็กด้วยเว้ยแต่ขอโทษนะครับพอดีจำไม่ได้จริงๆว่าผมหยิบมาจากแพ็คไหนผลแม็กมาครับและไหนๆก็ไหนๆมาก็ใกล้ยี่สิบสี่ล้านแล้วจึงมาชักชาลีรอผมจึงเริ่มปฏิบัติการการสุ่มอย่างรวดเร็วผลสปริงผลฟาลคอนผลแสงเพราะว่ายี่สิบสี่ล้านคงไม่ใกล้แล้วครับและจากการทดลองแล้วนั้นผมรู้สึกว่าผลในโลกสองมาสุ่มมาได้ผลที่ดีกว่าผมจึงขอตัวกลับไปสุ่มที่โลกสองเหมือนเดิมดีกว่าครับพอมาสุ่มผลอย่างคาดหวังว่าจะได้ผลดีๆแต่ดูสิ่งที่ได้สีผลน้ำเอาไปทิ้งไกลๆเลยไม่อยากได้แล้วไฟแต่ในเมื่อโลกสองพึ่งพาไม่ได้ก็คงต้องกลับมาพึ่งพาโลกสามเหมือนเคยผลแสงล็อกก็ได้ยูสลับไปโลกสองบ้างอะไรบ้างแต่ไม่รู้บังเอิญเรื่องอะไรได้ผลแสงเหมือนกันเฮ้ยนี่ต่อจะเป็นโลกสองหรือโลกสามจะไม่มีผลหรอกฟะแต่เอาเข้ากระเป๋าไม่ได้ก็ทิ้งไว้นี่เนี่ยแหละผลกลับมาโลกสามอีกครั้งและครั้งนี้ก็ได้ผลไฟและนี่เป็นผลไฟครั้งแรกครับซึ่งในมูลค่าอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ฟังไม่ผิดครับที่ผลไฟเลยนะทำไมมาแค่สองแสนห้าเองฟะทำไมผลที่มันกลางๆมันราคาแพงกว่านี้วะสลับกลับมาที่โลกสองอีกครั้งสเก็ตน้ำแข็งข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่คาเฟ่พอกระภาวนาในใจว่าครั้งนี้ขอให้มันครบยี่สิบสี่ล้านเลยเถอะก็คืออย่างน้อยไม่ได้พวกผลสปริงผลหนาผลระเบิดอะไรพวกนี้มันก็น่าจะครบแล้วล่ะแล้วผลที่เราได้ก็คือผลแสงและนี่ก็คือผลสุดท้ายที่เราจะสุ่มใน challenge นี้และตอนนี้มูลค่าของผลปีศาจรวมที่ผมมีนั่นถึงยี่สิบสี่ล้านแล้ว และนั่นคือทั้งหมดในการสุ่มผลปีศาจให้มีมูลค่ารวมกันมากกว่ายี่สิบสี่ล้านซึ่งใช้ผลปีศาจทั้งหมดที่สุ่มไปรวมถึงสี่สิบเจ็ดผลใช่ซึ่งถ้าใครชอบการสุ่มผลปีศาจแบบนี้คลิปหน้าอยากให้สุ่มหนึ่งร้อยผลกันหรือเปล่าถ้าชอบแล้วก็ผมขอสี่ร้อยเจ็ดสิบไลค์ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย